วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดนะคะ พอดีขับรถผ่าน อ่าจะไปบ้านเพื่อนนะคะ พอดีก็เลยเห็นเหลืองๆเต็มทางเลยค่ะทุกคน เยอะมาก ตูลี่เก็บไหม ไม่เลยเอาเลยฮันสกัดลูกเราไม่มีฮันสกัด ตูน้องตูลี่ถามหา อ่า อุ้ยสวย สวยมาก อืม Kantarelli นี่เก็บเอาไปขาย ตอนนี้เขาขายลิตรละห้ายูโรนะคะทุกคน ก็ประมาณ ร้อย ร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยนะคะ
Äiti. Laita.
ไม่มีอะไรมาเลยตอนนี้เปิดถุงที่ลูกเปิดถุงแล้ว ไม่มีอะไรมาเลย มาใส่เปิดถุงดีๆอ้าถุงดีๆอืม
Onko se sieni?
อืมดอกมันโดนน้ำทุกคน
Onko se makea?
มันไม่หวานหรอกลูกมันอร่อย ดอกมัน โดนน้ำมันก็เลยใหญ่ดูตรงนี้สิเนี่ยอืมมันแก่หมดละ แต่ฝรั่งเขาชอบกินดอกบานๆอย่างนี้นะคะ
Wow, tämä ihan sopii.
เขาไม่ชอบดอกดอกตูมๆแต่บ้านเราอะชอบแบบดอกตูมๆมาช่วยแม่เก็บเลยตู
Tää autan tuokin.
อื ม มีอีกไหมอย่าเดินเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อ
Mitä?
อย่าเหยียบอย่าเหยียบเห็ดแม่ลูกดูดีๆอันนี้สวยเก็บไหม
Äiti, mä haluan... Toi oli minun juttu, mikä minä meinasin ottaa.
มีแต่ออตตา
Se ottaa minun sienini.
โอเคออตตาอีเซเนี่ยมีอยู่สองอันนะตูรี่เก็บอ่ะเก็บเลยแม่ถ่ายวิดีโอให้มาเก็บทีนี้เก็บ
Mä ottaa, haluan ottaa tämä keppi, koska minä ei halua koskea mun käsi.
อืม
Mutta onko kantarelli makea?
โอ้ยทุกคนเห็ดมันโดนน้ำมันเลยสวยดูอันนี้ดอก ดอกบานจนอันนั้นเลย
Onko kantarelli makea?
เดี๋ยวแม่จะเอาไปแกงอ่อมถ้าไม่ได้เอาไปให้แม่ย่าก็จะเอาไปแกงแต่อย่าเดินเหยียบเห็ด มัน
Kantarelli.
เจออะไรคะ
Kärpäsieni.
อ๋อเจออุ้ยดูอันนี้ค่ะทุกคน อือหืออุ้ยอุ้ย อุ้ย ถอนทีนึงได้สาม
Äiti, haluatko tulla ottaa kuva kärpäsiä?
กองงามๆ
Tuu kattoo.
อืมมีอีกไหมอุ้ยเสียดายอันนี้
Kärpäsieni!
ดูทุกคนมันกำลังตุมๆกำลังจะออกเนาะจ้า
Me. Katso kärpäsieni, tuu kattoo.
ไหนดูสิลูก ไหนอันนี้ไม่ใช่เห็ดพิษลูกเป็นเห็ดเห็ด เห็ดเห็ดไอ้นั่นเห็ดน้ำหมากบ้านเรา เนี่ยเห็ดแดงๆเนี่ยค่ะเห็ดน้ำหมากบ้านเรา อืมงามดู
Se on punainen ja siinä on pilkkuja, äiti.
ดูสองสามดอกนั่นค่ะทุกคน เนาะ มันก็เยอะปีนี้มันเยอะจริงๆนะคะเดินไปที่ไหนก็มีแต่เห็ดเนาะ เนี่ยคนทำคลิปเห็ดก็แบบ
Otetaanko tämä sieni?
จุกๆไปเลยนะคะปีเนี้ย อืม เอา ตุลีเอา
Täytyy Timo siellä myrkkysienelle.
โอ้ยมากับลูกทุกคน โอ้ยมันมีมันมีรถมาแล้ววะดอกวะดอก วะดอกวะดอก วะดอกวะดอก
Äiti,
โย
mikä tämä iso sieni on?
ไหนอะลูก
Tämä.
แล้วแม่ดูสิอ๋ออันนั้นเห็ดผึ้ง โอ้ยทุกคนดูค่ะสามดอกสี่ดอกก็ได้แกงหม้อหนึ่งละ
Äiti, äiti.
อืม ตูลี่เอามือจับเลยลูก แกสีวอยออตตะน้องตูลี่กลัวเอาไม้เขี่ยโอ้ย
Voi pelottaa sen myrkyn,
อืม
suomat.
เห็ดมัน เยอะจริงๆปีนี้นะคะแล้วก็ ราคาก็เริ่มแบบตกแล้วเขาขายถังละสี่สิบกัน
Tämä ei
สิบลิตรนะคะ สี่สิบก็มีสามสิบห้าก็มีเพราะมันเยอะ เสียดายเราไม่ได้ เอาอุปกรณ์มาเนาะเก็บใส่ถุงก็เลยไม่ได้อรรถรสนะคะตัดขาก็ไม่ได้ตัด ต้องขออภัยด้วยเด้อพี่น้องอืมไหนดูลูกเองอันนี้มันดอกมันใหญ่
Nää. Onko tämä
นู่นๆอันนั้นตรงนั้นข้างขาไงลูกเอาสิลูก
Kontrolli?
อืม อันนี้ไปหลบอยู่ใน
Täällä puolella.
ไหนพวกลูกกะ ดอกเขาสวยจังเลย
Ikkunen.
ดู
Täällä on pieni.
โอ้ยแป๊บเดียวจะเต็มถังแล้ว
Eikä Kantarelli.
โอ้ยทางนี้มีอีก มันใช่แหละตูลี่มันเห็ดเหลืองลูก แต่มันยังเล็ก
Äiti, puolukka.
อืม
Mitä? Niin?
ไหนปัวลูกกะไหนลูกแดง
Täällä on maassa kasvamassa.
อืม
Saako minä?
วันนี้กะว่าจะมาดูป่าลูกแดงนะคะทุกคนเนาะเนี่ยชอบดอกแบบเนี้ยกำลังสวยอะ่ะ แต่บางที ไม่ยากเขาจะชอบดอกที่แบบบานๆนะคะดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาแบบกินแล้วอร่อยแต่เราชอบดอก ดอกตูมๆอย่างเงี้ย
Äiti,
อืม
voiko sinä antaa minä ottaa?
อื ม มาค่ะทุกคนไม่หมดง่ายๆหรอกอุ้ยดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้คืออะไร อุ้ย โอ้ยมัน มันไปหลบอยู่แล้วดอกใหญ่ด้วยดูค่ะเดี๋ยวเก็บดอกใหญ่ก่อนเอ้า อือฮึ ว้าว อืมงามมาก สวยจริงๆ เราไม่มีป่าเห็ดเป็นของตัวเองนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเราบังเอิญมาเจอเนาะ ขับรถบังเอิญมาเจอ ได้ไหมตูลี่ ได้ไหมคะ นี่ดูของแม่ที่เนี่ย โอ้ ใหญ่
Me laittaa
ใส่ถุงป้าลูกเอาใส่ไปในถุงเรา อืม ดู โอ้ ขึ้นมาแน่นเบียดกันขึ้นนะคะ มีอีก โอ้โอ้
Se oli makea.
อยู่
Mitä tämä iso sieni on?
ก็แล้วเซน Kantarelli เอาไปใส่ถุงลูกไป
Saako ottaa?
อยู่ เอาไปใส่ถุงเลยลูก
Wow, se niin iso.
โอ้ย
Saako ottaa kaikki muu?
ใส่ไป อยู่ ถ้ามันใหญ่มันก็จะ
Wow. Se tosi iso.
อยู่ ถ้ามันใหญ่มันก็จะสวย บานอย่างเงี้ยค่ะ มันดอกมันก็จะใหญ่เนาะ กินคุ้ม นี้มันเล็ก แป๊บเดียว เต็มถุงละ